ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำปลานะครับจากขวดพลาสติกนะครับผม โดยวันนี้นะครับขวดที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นขวดอันนี้เลยนะครับ เป็นขวดของเป๊ปซี่นะครับผม ใช้แค่ขวดเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ให้มาทำการนี่เลยตัดนะครับ ตัดในส่วนของบริเวณตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวเรา ต้องเอามาใช้นะครับ อันนี้ก็ตัดในส่วนของคอขวดนะครับ ตัดออกนะครับผม แล้วอันนี้นะครับก็ให้เราทำการพับๆนะครับ บีบๆนะครับผม บีบในส่วนของบริเวณตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับในส่วนของการบีบเนี่ย ผมจะบีบตามเส้นรอยขวดเลยนะครับผม ซึ่งเราที่เราค่อนข้างที่จะทำบีบง่ายนะครับ ทำเป็นเส้นเลยนะครับผม ถ้าในส่วนของขั้นตอนอันนี้นะครับ ถ้าใครมีแม็กก็สามารถที่จะใช้แม็กแม็กได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้ลวด เจาะนะครับ เจาะล็อกไว้นะครับผม ผมใช้สว่านเจาะนะครับ แล้วก็ใช้ลวดสอดเข้าไว้นะครับ ก็ใช้แม็กได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้ววันนี้นะครับให้เรามาทำการนี่เลยตัดนะครับ ตัดในส่วนของบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของหางนะครับผม นี่ก็ตัดตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ พอเราตัดแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของหางปลาออกมาแล้วนะครับ นี่ก็ให้ทำการตัดเป็น อย่างนี้นะครับผม เพื่อทำในส่วนของเป็นเหมือนตัวเงี้ยงท้ายปลานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม ก็ตัดไว้ประมาณนี้เลย ส่วนอีกด้านก็ตัดเหมือนกันเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ในส่วนของตัวปากนะครับ ปากปลานะครับ เราก็จะตัดไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ดูเหมือนคล้ายปากนะครับของปลานะครับ เหมือนว่าปลากำลังอ้าปาก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนของก้นขวดนะครับ ที่เราเหลือจาก ตอนที่เราตัดขวดทีแรกนะครับ นี่นะครับ ให้เรามาทำการตัดนะครับ ตัดให้ได้อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วตรงนี้เราก็ทำเป็น แฉกๆอย่างนี้ไว้นะครับ เพื่อไว้ทำการล็อกกับที่ตัวปลานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เพื่อเวลาเราทำการเสียบนะครับ เสียบหรือยัดเข้าไปที่ข้างตัวปลาเนี่ย มันจะไม่หลุดออกมานะครับ ก็ตัดแบบนี้นะครับผม เหมือนกันสองชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวเงี้ยงตัวคีบปลานะครับ ด้านข้างนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ตัดให้เป็นเส้นๆนะครับ นี่เหมือนเป็น เงี้ยงปลานะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการใช้มีดคัตเตอร์นะครับ กรีดนะครับ ข้างตัวปลาเลยนะครับ ประมาณตรงช่วงข้างแก้มปลานะครับผม กรีดแล้วเราก็จะทำการยัดอันนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับผมก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับผม อันนี้ผมก็หาฝานะครับมา อีกสองฝานะครับผม นี่ผมก็ใช้เป็นพวกกาวนะครับ กาวแท่งกาวอะไรพวกนี้แหละนะครับ ถ้าใครจะใช้ปืนกาวยิงเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ผมจะมาทำการนี่เลยใช้ฝามาแปะ
เพื่อทำเป็นในส่วนของ
ตานะครับ ตาของปลานะครับผม ลูกตา เขาแปะไว้อย่างนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนปลาตาโตนะครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำสีนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม อันนี้ผมก็จะพ่นสีไว้ประมาณนี้นะครับผม สองสีพอนะครับ แล้วก็จะมาทำการวาดลายนะครับ ด้วยปากกาเมจินะครับผม ก็วาดลายตามใจเราชอบเลยนะครับผม เราอยากได้ลายแบบไหน ซึ่งผมเองผมก็จะวาดลายไว้ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ทำเป็นลายดำนะครับ ตัดกับขาวนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ปลาจากขวดพลาสติกนะครับ ใช้แค่ขวดเดียวนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ